ต่อมาค่ะคุณพิจารณ์พรรคก้าวไกลอภิปรายเรื่องการทุจริตกับการล่มของเรือรบหลวงสุโขทัยเรื่องนี้น่าสนใจมากทุกคนคุณพิจารณ์ได้พูดถึงความจริงเกี่ยวกับเรือรบหลวงสุโขทัยไว้6ข้อค่ะอย่างแรกคือวันนั้นเรือรบหลวงสุโขทัยเดินทางจะไปร่วมงานครบรอบของกรมหลวงชุมพรที่จังหวัดชุมพรสภาพอากาศย่ำแย่ทำให้ไม่สามารถเข้าเทียบท่าที่จังหวัดชุมพรได้ความจริงแล้วเนี่ยเรือรบหลวงควรจะเข้าเทียบท่าที่ท่าเรือบางสะพานจังหวัดประจวบนะคะเพราะเป็นท่าเรือน้ำลึกเดียวในแถวๆนั้นซึ่งในขณะที่เรือรบหลวงลำอื่นๆที่เข้าเทียบท่าที่ชุมพรไม่ได้เหมือนกันอ่ะก็ไปจอดที่บางสะพานกันหมดแต่เรือรบหลวงสุโขทัยอ่ะถูกใครบางคนสั่งให้กลับสัตหีบท่ามกลางคลื่นพายุที่ค่อนข้างจะกระหน่ำและรุนแรงในวันนั้นคำถามคือใครเป็นคนสั่งการเพราะเป็นไปไม่ได้ที่คนขับเรืออยู่ๆจะขับเรือกลับสัตหีบเลยทั้งๆที่ความจริงแล้วเรือรบหลวงลำอื่นเนี่ยไปกองกันอยู่ที่บางสะพานกันหมดดังนั้นคนสั่งการต้องมีแน่ๆแล้วคนสั่งการควรจะเป็นคนรับผิดชอบในการล่มของเรือครั้งนี้หรือเปล่าอย่างที่2ค่ะวันเกิดเหตุเอกชนเนี่ยคาดว่าจะมีคลื่นสูงกว่า6เมตรแต่ว่าทางกองทัพเรือทำนายไว้ว่าจะมีคลื่นสูงแค่ 2.5 เมตรเท่านั้นเองค่ะคือทำนายผิดไปเยอะมากแต่อย่างไรก็ตามผู้เชี่ยวชาญด้านเรือหลายๆคนก็ออกความเห็นตรงกันว่าความจริงอ่ะคลื่นสูง6เมตรเนี่ยมันไม่มากพอที่จะทำให้เรือรบหลวงสุโขทัยล่มนะเพราะว่าเรือรบหลวงสุโขทัยอ่ะเป็นเรือที่ออกแบบมาให้รองรับคลื่นสูงได้6เมตรดังนั้นค่ะสภาพอากาศจึงไม่น่าจะเป็นสาเหตุของการล่มของเรือในครั้งนี้เว้นเสียแต่ว่าเรือรบหลวงสุโขทัยอยู่ในสภาพที่ไม่พร้อมใช้งานตั้งแต่แรก 3 ค่ะหลังจากตรวจสอบเอกสารของทางเรือรบหลวงแล้วพบว่าจริงๆเนี่ยเรือรบหลวงก็ไม่ได้อยู่ในสภาพพร้อมใช้งานจริงๆอะหลังจากการซ่อมบำรุงตั้งแต่ปี 61 ถึง 64 พบว่ากว้านสมอเรือเรือฝั่งขวาไม่สามารถทำงานได้มาตรวัดแรงดันต่างๆที่ใช้ในเรือรบหลวงไม่สามารถทำงานได้ทั้งมาตรวัดเครื่องสูบน้ำมาตรวัดมอเตอร์สูบน้ำนอกจากนี้มาตรวัดมอเตอร์สูบน้ำยังพบการรั่วไหลของน้ำแถมยังมีการสั่นอย่างรุนแรงและเครื่องจักรอื่นๆก็สั่นอย่างรุนแรงกว่าอีก6เครื่องแม้แต่เครื่องที่ติดตั้งใหม่หลังการซ่อมบำรุงก็สั่นแปลว่าความผิดพลาดมันไม่ได้มาจากการที่เครื่องเก่าแล้วแต่มันมาจากการติดตั้งเครื่องกำเนิดไฟฟ้าเสีย1เครื่องจาก4เครื่องพอเรื่องนี้ค่ะไปถามคนในกองทัพเรือว่าเฮ้ยเครื่องกำเนิดไฟฟ้ามันเสียอยู่1เครื่องจาก4เครื่องแล้วออกเรือได้ยังไงคนในกองทัพบอกว่าก็อีก3เครื่องยังใช้ได้นี่เสียไปเครื่องเดียวไม่เห็นเป็นไรเลยเพราะเครื่องที่เสียก็เป็นเครื่องสำรองอยู่แล้วอ้าวแล้วเวลาเบิกตังไปซ่อมทำไมถึงเบิกเต็มในส่วนของตัวเรือค่ะพบว่ามี13จุดที่ต้องซ่อมนะคะก็คือเรือรบอะเวลาใช้ไปเรื่อยๆเหล็กมันจะบางลงเรื่อยๆแล้วเขาพบว่ามี13จุดที่จำเป็นต้องซ่อมอย่างเร่งด่วนก่อนจะออกเรือครั้งถัดไปจากนั้นค่ะกองทัพก็ออกมาชี้แจงว่าซ่อมแล้วนะซ่อมต้อง15จุดแต่ปรากฏว่าไอ้15จุดที่ว่าก็คือไปซ่อมในจุดที่ไม่ควรซ่อมค่ะไปซ่อมในจุดที่ไม่ได้ฉุกเฉินสรุปแล้วไอ้13จุดที่ฉุกเฉินน่ะถูกซ่อมจริงๆแค่5จุดเท่านั้นเหลืออีก8จุดไม่ได้ซ่อมและไอ้จุดที่ไม่ได้ซ่อมเนี่ยมันเป็นจุดที่อยู่ติดกับห้องเครื่องก็คือถ้าน้ำมันรั่วตรงนั้นน่ะก็จะเข้าห้องเครื่องเจอเครื่องกำเนิดไฟฟ้าและเจอเครื่องยนต์ดีเซลได้เลยนะสุดท้ายค่ะในการซ่อมบำรุงเรือมีการถอดครีบเรือซึ่งเป็นอุปกรณ์ในการกันเรือโคลงออก เพราะอ้างว่ามันเก่าแล้วอะไหล่หาไม่ได้ ทั้งๆที่ในความเป็นจริงเนี่ยชิ้นส่วนอะไหล่เนี้ยเป็นชิ้นส่วนสำคัญมาก อะไหล่น่าจะหาได้ไม่ยาก สาเหตุที่เขาเอาออกน่าจะเป็นเพราะว่าบริษัทที่เป็นคู่สัญญากับกองทัพเรือไม่สามารถหาอะไหล่ชิ้นนี้ได้มากกว่า สรุปง่ายๆก็คือถ้าให้บริษัทอื่นซ่อมอ่ะเขาอาจจะไม่ได้เอาครีบเรือชิ้นนี้ออก หรืออาจจะหามาเปลี่ยน แต่พอให้บริษัทนี้ซ่อมอ่ะเขาเอาครีบเรือชิ้นนี้ออกไปเลย และประเด็นที่น่าสนใจคืออะไรรู้เปล่า คือบริษัทที่ซ่อมเรือรบหลวงใหญ่ขนาดนี้เป็นบริษัทห้องแถวเล็กๆ ที่มีทุนจดทะเบียนแค่ 1 ล้านบาท และมีพนักงานแค่ 20 คนเว้ย สาเหตุสำคัญที่บริษัทนี้ได้งาน เพราะว่าบริษัทนี้มีสายสัมพันธ์อันดีกับพลโทคนหนึ่งในกองทัพเรือนะคะ ทุกคนงงไหมว่าไอ้ประเด็นเรื่องเอาไปซ่อมแล้วเขาซ่อมไม่เสร็จอะไม่เท่าไหร่ แต่ไอ้คนที่เซ็นรับอะคิดยังไงทำไมถึงเซ็นรับ เหมือนเราเอารถไปซ่อมแล้วเขาซ่อมมาไม่เสร็จอะแต่เราเซ็นรับรถว่ารถสภาพดีแล้วแล้วเอามาใช้ต่อ คืออะไรเพื่ออะไรทำไมทำแบบนั้นนะอย่างที่ 4 ค่ะ มีชิ้นส่วนชิ้นหนึ่งที่เขาเรียกว่าแบริ่งเพลาจักร มันเป็นอุปกรณ์ตัวหนึ่งที่ไว้กันน้ำเข้าจากทางท้ายเรือนะคะ อุปกรณ์ตัวนี้มีประเด็นก็คือ ก่อนหน้านี้กองทัพเรือได้จัดซื้ออุปกรณ์ตัวนี้มาให้เรือรบหลวง2ลำค่ะ แต่ว่าผ่านไป 6 ปีก็ยังไม่มีการเปลี่ยนอุปกรณ์ตัวนี้ให้กับเรือรบหลวง2ลำ เขาก็เลยมีคนสงสัยว่าแล้วทำไมไม่เปลี่ยนนะทำไมมันถึงดองไว้อยู่ในห้องสต็อกตั้ง 6 ปีพอมีคนไปตรวจสอบเขาพบว่าจริงๆอ่ะกองทัพเรือรู้ตั้งแต่วันแรกที่ตรวจรับของแล้วว่าของที่เอามามันเป็นของย้อมแมว คือมันมีความชำรุดสึกหรออยู่ในนั้น ช่างเรือเขาก็เห็นแล้วล่ะว่ามันชำรุดเขาก็เลยไม่กล้าเปลี่ยนเพราะกลัวว่าถ้าเปลี่ยนไปแล้วอ่ะแทนที่เรือมันจะใช้ได้ดีกว่าเดิมเรืออาจจะล่มก็ได้ ก็เลยปล่อยให้มันกองดองอยู่ในนั้น 6 ปีค่ะ ที่น่าแปลกใจก็คือทัพเรือรู้ตั้งแต่แรกแล้วนะว่าของที่ส่งมาโดนย้อมแมวไม่มีคุณภาพ แต่ทัพเรือก็ไม่ได้มีการเคลมของกลับ หรือไม่ได้มีการเรียกเงินคืนแต่อย่างใดนะคะ ก็คือเซ็นรับมาทั้งที่รู้ว่ามันเสีย ด้วยเหตุนี้ค่ะ คุณพิจารณ์ก็เลยตั้งข้อสงสัยว่า หรือว่าจริงๆแบริ่งเพลาจักรของเรือรบหลวงสุโขทัยอาจจะมีปัญหาก็ได้ แต่ว่าไม่สามารถเปลี่ยนได้เพราะว่าอะไหล่มันเน่าอ่ะ จนสุดท้ายตรงนี้หรือเปล่าที่เป็นสาเหตุให้น้ำเข้าเรือนะข้อที่ 5 ค่ะ จากรายงานการซ่อมแซมล่าสุดพบว่าเรือรบหลวงเนี่ยมีรายการรอซ่อมอีก 19 รายการนะคะ หนึ่งในนั้นคือเกียร์ฝั่งซ้ายซึ่งเป็นงานซ่อมใหญ่มูลค่าสูงถึง 7 ล้านบาท คำถามคือทำไมกองทัพถึงดันทุลังเอาเรือที่จำเป็นจะต้องซ่อมต้อง 19 รายการเอาไปใช้อะข้อ 6 ค่ะ พลเรือจริงๆพลเรือลำนี้ต้องมี 97 ตำแหน่ง แต่ปรากฏว่าตอนออกเรือจริงๆอ่ะขาดไปถึง 22 ตำแหน่งอย่างเช่นช่างกลวิศวกรไฟฟ้า และที่สำคัญที่สุดเรือลำนี้แม่งไม่มีแม้กระทั่งต้นกลเรือด้วยซ้ำอ่ะต้นกลเรือคือวิศวกรที่ดูแลเรือทั้งลำเลยค่ะ เขาจะเป็นคนดูแลเครื่องจักรทุกอย่างในเรือเอาง่ายๆ คือเขาคือวิศวกรที่ดูแลเรือทั้งลำจริงๆอ่ะหน้าที่สำคัญแบบนี้แต่เขากลับไม่เอาคนที่เป็นต้นกลอ่ะขึ้นเรือไปด้วย ประเด็นที่พีคมากกว่านั้นคือตำแหน่งต้นกลของเรือรบหลวงสุโขทัยอ่ะว่างมาแล้วกว่า 18 เดือนนะคะอ้าวแล้วก่อนหน้านี้แม่งออกเรือกันยังไงวะสรุปจากความไม่พร้อมทั้งหลายทั้งมวลค่ะมันทำให้เหตุการณ์นี้มีทหารเสียชีวิต 24 นายและยังหายสาบสูญอีก 5 นายนะสุดท้ายค่ะเรื่องที่พีคที่สุดก็คือเรือที่ออกไปช่วยตามหาคนน่ะออกไปได้แค่ 10 วันพัง อีกลำนึงออกไปได้แค่ 7 วันก็พัง มันเหมือนว่ากองทัพเรือไม่ได้สนใจดำเนินการซ่อมแซมเรือรบลำไหนอย่างจริงจังเลยอะเหมือนทำให้แค่มันลอยน้ำได้ก็พอแล้วกะว่าเอาไว้โชว์เฉยๆไม่ได้เอาไปรบอะไรแบบนี้นะแต่ค่ะทุกคนรู้ไหมว่าเรื่องเรือรบหลวงยังไม่จบหลังจากเรือรบหลวงล่มไปแล้วเนี่ยยังมีคนคิดจะหาผลประโยชน์จากเรือรบอีกโดยเขาหาประโยชน์จากการกู้เรือค่ะคือในการกู้เรือเนี่ยเขาเปิดให้บริษัทต่างๆเสนอราคานะคะโดยเสนอตัวเข้ามาเขาจะมีคุณสมบัติหลักกำหนดไว้3ข้ออย่างแรกคือต้องมีประสบการณ์ในการกู้เรือมากกว่า 1,000 ตันข้อ 2 ต้องเคยกู้เรือที่จมลึกมากกว่า 50 เมตรข้อ 3 คือเป็นสมาชิกของสหพันธ์กู้เรือนานาชาติค่ะซึ่งก็มีบริษัทชั้นนำจากต่างชาติกว่า 30 บริษัทให้ความสนใจกับงานนี้นะคะแต่ทีนี้มันมีบริษัทของไทยอยู่บริษัทหนึ่งค่ะที่ไม่มีคุณภาพใดๆใน 3 ข้อนี้เลยแต่มีอย่างเดียวคือพลเอกประวิตรแนะนำมาก็คือได้รับการรับรองจากพลเอกประวิตรค่ะก็เลยทำให้คนหน้างานเนี่ยลำบากใจจนบ่นกันเป็นเสียงในกลุ่มของคนทำงานนะนอกจากนี้ค่ะจริงๆแล้วกองทัพเรืออเมริกาเสนอกู้เรือรบหลวงสุโขทัยให้ฟรีเลยนะคืออเมริกาเขาอยากรู้ค่ะว่าไทยไปทำอีท่าไหนทำไมเรือมันถึงล่มได้เรือเขาก่อนหน้าเนี่ยถ้าจะล่มได้คือมันต้องออกสงครามมันต้องชนหินโสโครกเขาไม่เคยเจอเหตุการณ์ที่อยู่ๆเรือของตัวเองก็ล่มค่ะเขาก็เลยโอเคเดี๋ยวฉันกู้ให้ฟรีนะแต่ว่าหลังจากกู้มาแล้วเนี่ยสาเหตุของเรือล่มอ่ะเราจะเป็นความลับกันระหว่างกองทัพเรืออเมริกากับกองทัพเรือไทยเราจะไม่เอาไปเปิดเผยนะซึ่งตอนแรกเนี่ยคุณพิจารณ์มองว่ากองทัพเรือไทยจะต้องปฏิเสธแน่นอนเพราะกองทัพเรือไทยสัญญากับประชาชนไว้แล้วว่าจะเอาสาเหตุมาเปิดเผยให้กับประชาชนแล้วก็เป็นไปตามที่คุณพิจารณ์คาดค่ะคือกองทัพเรือไทยปฏิเสธเงื่อนไขการกู้เรือฟรีแต่สาเหตุที่ปฏิเสธอะไม่ใช่เพราะว่าอยากเปิดเผยให้ประชาชนแต่กลัวว่าความจริงจะเปิดเผยว่าเรือมันล่มเพราะความผิดพลาดของกองทัพเรือเองนะและอันนี้ก็คือเรื่องราวของเรือรบหลวงสุโขทัยล่มค่ะ